Architect ไอ้พวกนี้มันก็เป็นเป็นสิ่งที่เรารู้สึกเออมันก็มีมันก็มีอยู่บนโลกใช่ไหมครับ คราวนี้เดี๋ยวพี่จะมองจะให้เห็นภาพง่ายๆก่อนว่า ถ้าเกิดเป็นสายเดียวกันคือสมมุติสายเป็นสมมุติมาทางซอฟต์แวร์เนี่ยตำแหน่งที่เขาทำงานกันเนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้าง เริ่มต้นมาแน่นอนเป็นโปรแกรมเมอร์ เป็น tester มานั่งมานั่ง test ให้เขาใช่ไหมครับคำถามก็คือว่าแล้วเราจะเอา requirement จากลูกค้ามาจากไหน ถ้าเป็นบริษัทเล็กๆ โปรแกรมเมอร์ก็อาจจะต้องไปดิวเอง แต่ถ้าบริษัทใหญ่ขึ้นมาหน่อย โปรแกรมเมอร์ไม่มีสิทธิ์ดิวตำแหน่งเหนือกว่าโปรแกรมเมอร์หน่อยก็คือ เอส เอ System Analyst ก็คือไปคุยก็คือเป็นคนออกแบบ โปรแกรมเมอร์ก็นั่งเขียนไป ออกแบบระดับลึก System Analyst ออกแบบระดับสูงคุยกับลูกค้าบ้าง บางบริษัทใหญ่หน่อยมี Product Manager ไปคุยกับลูกค้าหรือเป็นคน Manager ว่า Product มันควรจะหน้าตาเป็นยังไง มันควรจะไปในทิศทางไหน ไปคุยกับลูกค้าว่าลูกค้าอยากได้อะไร ออกแบบออกแบบว่าโปรแกรมเราควรจะเป็นยังไง แล้วโยนต่อมาให้ System Analyst ออกแบบระบบข้างใน โปรแกรมเมอร์ไปเขียนเองอีกทีนะถามว่าเวลาเขียนโปรแกรมเนี่ย เราเขียนคนเดียวหรือเปล่า
ไม่
ไม่ใช่ไหมครับทำไมเราไม่เขียนคนเดียวอ่ะ
เขียนไม่ได้ เขียนไม่ทัน
เพราะเพราะเราเขียนคนเดียวไม่ได้เราต้องเกาะเพื่อนนิดนึง เราเหงา เพราะว่าซอฟต์แวร์ที่ใช้งานจริงๆเนี่ยมันขนาดใหญ่ถูกไหมครับ อาจจะไม่เขียนคนเดียวอาจจะไม่ไหว หรือเขียนคนเดียวก็ไหว แต่ว่ามันไม่ทันใจลูกค้า ลูกค้าบอกอยากใช้งานแล้วเนี่ยสองสามเดือนข้างหน้านี้เราจ้างเราทำเนี่ย เราเขียนคนเดียวใช้เวลาสักปีหนึ่งพอๆกับโปรเจกต์ senior project ใช่ไหมเราต้องทำยังไง เราก็อัดคนเข้าไป พอมีคนสี่ห้าคนเข้าไปทำงานในโปรเจกต์เดียวกัน ก็ต้องมีตำแหน่งขึ้นมาคอยคุมไอ้พวกนี้ อาจจะเป็น team lead อาจจะเป็น project manager ใครที่ไม่ชอบเขียนโปรแกรมแต่รู้สึกชอบ manage กับคน ก็อาจจะไปทำ project manager รู้รู้รู้กลางกว้างกลางกลางเทคโนโลยีไม่ต้องรู้มาก แต่ manage ผู้คนว่า เฮ้ยโปรเจกต์นี้ลูกค้าอยากได้เวลาเวลาเท่านี้ time frame เท่านี้ resource เท่านี้ requirement เท่านี้ แต่ละคนทำงานได้ไอคนนี้ทำงานได้ เจ็ด ชั่วโมงต่อวันไอคนนี้มันกลับบ้านดึกเอ่อทำงานได้ สิบ สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน โอ ที โอ ที อะไรก็ว่ากันไป manage มาให้เรียบร้อย แล้วก็คอยดูว่าให้โปรเจกต์มันจบไปตามกำหนด อันนี้ก็เป็นอีกตำแหน่งหนึ่ง Project Manager นะครับ ก่อนที่ลูกค้าจะซื้อมี sales sales ไปคุยกับลูกค้าเอาของเราไปขาย ขายเสร็จเรียบร้อยปุ๊บปรากฏว่าดีไม่ดีเซลล์ไม่รู้เรื่องเซลล์อาจจะไม่ได้จบ engineer มาทุกคนใช่ไหมครับเซลล์ไม่รู้เรื่องเขาก็จะมีคนที่ทำงานมาจากมามาจาก engineer มาจากวิศวะ หรือมาจากพวกตรงสายประกบคู่ไปกับเซลล์พวกนี้อาจจะได้ชื่อว่าเป็น sales sales engineer หรืออาจจะเป็น presale เขาเรียก presale presale คืออะไร presale คือมีหน้าที่ present อย่างเดียวไม่ต้องขาย ไปถึงปุ๊บไปคู่กับเซลล์อ่ะเซลล์มีหน้าที่นั่งดูเราเราก็ present ซอฟต์แวร์เราทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นได้ระบบทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมีประโยชน์อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนั่งเซลล์ขึ้นมาพูดคุยกับลูกค้าต่อปิดการขายทำยังไงก็ได้ให้มันให้มันจ่ายตังค์อะไรอย่างนี้ presale ก็มี ต่อมาเป็นพวก consult ใช่ไหมครับ consult อ่ะรู้รู้ไหม consult ทำอะไร ไม่รู้ครับรู้รู้แต่ได้ได้ยินมาว่ามันเป็น consult เนาะ
ประสานงาน
consult ทำอะไรมีใครรู้ไหม กูกูกูยังไม่ได้ยินเลยเพื่อนจะได้ยินไหม
ก็ให้ปรึกษาสัพเพเหระครับ
ปรึกษาสัพเพเหระ แฟนทิ้ง <laughs> อกหัก จีบหญิงยังไงดีไม่ใช่ consult คือ อ่ะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน consult คืออะไร consult คือ คนที่จะไปทำให้บริษัทเนี้ย บริษัทแต่ละบริษัทเนี่ยเขาดีขึ้น ก็คือไปเป็นที่ปรึกษาหรือไปบอกเขาว่าเออจะต้องทำยังไงให้ระบบมันดีขึ้น ถ้าเกิดว่าเราดูในพวก Jobs ดี บี ดูตามลิงก์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย จะเห็นว่ามันจะมีพวก อี อาร์ พี อี อาร์ พี Consult ต้องการใช้ภาษาอาบับใช้ เอส เอ พี อะไรทั้งหลาย อันนั้นก็จะเป็นอีกโลกหนึ่งเลย เป็นอีกทางหนึ่งเลย จะเป็นโลกเป็นโลกของ Consult
เหมือนไอ้เบิร์กเลย
Consult คืออะไร คือสมมุติว่าลองมองภาพนะครับ มองว่าเรามีโรงงานอยู่โรงงานหนึ่ง ตอนนี้สมมุติเป็นโรงงานทาสี ช่างทาสีทุกคนเนี่ย ไม่ไม่ไม่เคยเห็นหน้าจอคอมพิวเตอร์ วิธีอยากรู้ว่าจะทำจะทำงานวันนี้ต้องทำงานอะไรเนี่ยเขาใช้วิธีเอากระดาษมาแปะมาแปะที่บอร์ดแล้วบอกว่าต้องทาสีที่นี่เอาเบิกสีที่นี่ คนนี้ไปทำอันนี้ทาสีหมายเลขนี้ วางแปะไว้ที่บอร์ดปาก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 คนก็มาหยิบหยิบกระดาษไปเอาไปให้คนนี้เซ็นไปเบิกสี วิ่งไปหาคลังสีเอาสีหมายเลขนี้เบิกมาวิ่งไปหาการเงินเซ็นการเงินเสร็จกลับมาเบิกสี กลับมาทากลับมานั่งดูใหม่เอาเฮ้ยเหี้ยกระดาษเมื่อกี้หายไปไหนแล้วกูจะทาถูกตัวไหมหยิบสีมาเอาเฮ้ยหยิบสีมาผิดเบอร์สองคนทาพร้อมๆกันผิดออกมาเป็นคนละสีนู่นนี่นั่น อันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นจากการทำงานจริงในโรงงาน consult คืออะไร consult คือคนที่เข้าไปดูว่าระบบจริง ๆ แล้วเนี่ยที่เขาทำกันมาเนี่ยมันมีปัญหาอะไรอยู่ แล้วเราจะเอาระบบของเราเนี่ยเข้าไปพัฒนาเขาให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ยังไง ฟังดูดีนะ มีชีวิตที่ดีขึ้น ความจริงแล้วก็คือลดลดลดเงินที่มันสูญเปล่าไปให้มากขึ้น ได้งานที่ดีขึ้น ได้กำไรมากขึ้นทำงานเสร็จเร็วขึ้น มีคุณภาพมากขึ้น เราก็ไปนั่งดูว่าระบบโครงสร้างเขาเป็นยังไง แล้วเราก็จะเอาซอฟต์แวร์ที่เรามีอยู่ ถ้าเป็น อี อาร์ พี ก็จะเป็นระบบพวก flow อะไรพวกนี้เข้าไปว่าไป implement ให้มัน match กับวัฒนธรรมของเขาหรือสิ่งที่เขาใช้งานอยู่ แล้วก็ไปใช้ใช้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนอยากเป็นอยากมาทางสาย consult เนี่ยเราจะต้องมีหัวทางมีหัวทางธุรกิจนิดนึง มีหัวทาง business นิดนึง มีหัวทาง management นิดนึง คือเราต้องดู flow ดูอะไรมากมายให้พวกนี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นพวกบริษัท consult เนี่ยมันจะมีอยู่สองสายที่เข้าไปทำนะครับ สายแรกก็คือพวกจบคอมมาแล้วมีหัว management กับสายสองคือจบ management มา จบบัญชงบัญชีอะไรพวกนี้มาแล้ว มีหัวทางด้านเทคโนโลยีนิดนึง ก็เขาก็เข้ามาแล้วก็มา train กันแอบกระซิบบอกนิดนึงทางสาย consult ก็เงินเงินค่อนข้างดี แต่ว่าเข้าไปตอนแรกเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ start start ตอนแรกเนี่ยเงินต่ำๆเพราะเขารู้ว่าเข้าไปถึงปุ๊บมันทำอะไรไม่ได้ไงไม่มีใครมีความรู้เรื่องพวกนี้มาจากมหาวิทยาลัย ไม่มีที่ไหนสอน แต่ว่าเข้าไปเขาต้องนั่ง train เอง เพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปเนี่ยเขาจะให้เงินต่ำนิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสตาร์ททางฝั่งทางฝั่งนี้ก็โอเคเงินเท่านี้ แต่พอทำงานแล้วสักพักหนึ่งพอประสบการณ์มากขึ้น มันก็เริ่มเงินเดือนก็จะมากขึ้นเร็วเร็วกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดอย่างพี่นึกย้อนกลับไปตอนพี่ทำงานก็สองสามปีอย่างเงี้ยทำงานสายซอฟต์แวร์มาแล้วเนี่ยจะกลับไปเป็น consult เนี่ย มันมันมันเริ่มเจ็บแล้วไงเพราะมันมันต้องอาศัยใจว่า ตอนนี้ทำงานได้เงินเดือนเท่านี้ พอไป start consult เงินเดือนเท่าน้องจบใหม่เลย มันก็drop drop ลงมาอะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเรารู้ก่อนเราก็ดีว่าเออเฮ้ยเราจะไปไปทางไหนอะไรยังไง พูดถึงไหนแล้ววะ
Consult
เออ ก็ประมาณประมาณนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ทางทางฝั่งทางฝั่ง network ก็ทางฝั่ง network network engineer ก็จะไม่ต้องยุ่งกับไม่ต้องยุ่งกับโปรแกรมเลย ก็นั่งวางแผนวางระบบไปนะ ตอนมีใครมีใครฝึกงานกับพวกเป็นบริษัท network มั้ง ที่สามมีไหมเป็น Service Engineer เฮ้ยปีนี้ไม่มีเลยเหรอ
นี่ดิ แต่ไม่ได้
แล้วแล้วไปฝึกงานที่ไหนกันมาบ้างเนี่ย เขียนโปรแกรมอย่างเดียว โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชอบมากเลย พี่ขอฉายภาพซ้ำน้องคนนี้หน่อย เขียนโปรแกรมอย่างเดียว
ครับ
ครับ <laughs> มันเจ็บขนาดนั้นเลยเหรอ อ่า อ่ะ ก็เนี่ยครับคร่าวๆคร่าวๆก็คือภาพโลกภายนอกเป็นแบบนี้ เหมือนหน้าเหมือนมีคำถาม ซ้ายขวาอ่ะ